การนอนการเดินอ๋อใช่ใช่ การดูดนมใช่ นะครับ ใช่ เดี๋ยวท่านใดที่ตอบมาเดี๋ยวอาจารย์จะโน้ตไว้นะเดี๋ยวอาจารย์ส่งของที่ระลึกไปให้ การกระพริบตาอย่างเงี้ย โอเคไหมฮะ มันเป็นเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติที่เราสามารถทำได้เลยหายใจก็ใช่ใช่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้มาก่อน จะสังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ย นะครับ เราจะใช้ทักษะต่างๆเหล่านี้ นะครับเราจะใช้ทักษะต่างๆเหล่านี้นะครับ บนพื้นฐานที่ ตอบสนองกับสัญชาตญาณของเราโอเคไหมฮะ แต่ทักษะการทำงานไม่ใช่เลยนะ เราละเรื่องของทักษะในชีวิตประจำวันของเราก่อนนะทักษะการพูดทักษะการเคี้ยวอาหารทักษะการดูดนมของเด็กๆนะครับ หรือแม้แต่ทักษะการดูดหลอดนะท่านเสียบหลอดลงไปปุ๊บเนี่ย อัตโนมัติเลยนะต่อให้เป็นเด็กๆนะมันจะดูดปื๊ดทันทีเลย นะครับ มันอาจจะดูดไม่คล่องหรืออาจจะดูดไม่เป็นนะครับในตอนที่แบบเด็กๆอาจจะดูดไม่คล่องแต่ว่ามันจะรู้เลยว่า ลักษณะเนี่ยมันเป็นอาการของการดูด นะครับ เนี่ยนี่คือตัวอย่างนะแต่ในชีวิตการทำงานของเราเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะ คนเราเนี่ยมันจะมีทักษะในการปฏิบัติงานใดๆได้มันต้องมีความรู้มาก่อน สิ่งที่พี่ๆจะต้องไปดูจริงๆคือการปฏิบัติไม่ใช่ความรู้ สิ่งที่เราจะต้องไปดูจริงๆเลย เวลาที่เราไปประเมิน skill matrix ของพวกน้องๆของเรา คือเรื่องของการปฏิบัติไม่ใช่ความเข้าใจมาเรามาประเมินทักษะที่ระดับ3ของพนักงานกัน พนักงานระดับ3เนี่ย จะต้องมีอะไรนะ จะต้องสามารถทำงานนั้นได้นะครับแค่ยังไม่ต้องสอนคนอื่นได้ มาเราประเมินกันเธอทำไอ้เนี้ย ยังไงอะ เล่าให้พี่ฟังหน่อย อันนี้ไม่ใช่วิธีการทดสอบที่ถูกต้อง โอเคนะครับ อ้าวอาจารย์ก็ถ้าเขาเล่าได้ ก็แปลว่าเขาเข้าใจเขาต้องมีทักษะที่ไม่จริงนะ น้องของท่านมันเล่ากระบวนการทำงาน1 2 3 4กระบวนการทำงานที่ท่านถามนะมาเธอเดี๋ยวมาทดสอบทักษะกัน อ่ะ การทำงาน ABC เนี่ยเล่าพี่ฟังหน่อยมันทำไง การปิดบัญชีงบดุลเป็นยังไงเล่าพี่ฟังหน่อย การเจรจาต่อรองกับ vendor supplier เวลาจะสั่งซื้อของเธอทำไง จะโทรไปขอใบราคาเธอทำไงบ้าง ถ้าถามแบบนี้กับน้องๆเนี่ยแปลว่าท่านต้องการวัดความรู้ไม่ได้ต้องการวัดทักษะ ท่านต้องการดูความรู้ของเขา ไม่ได้ต้องการดูทักษะ เมื่อใดที่ท่านต้องการดูทักษะ ท่านต้องดูการปฏิบัติ แต่ผมถามเอานะได้ ท่านถามเอาก็ได้นะได้ แต่ท่านต้องถามให้เห็นถึงการปฏิบัติ ถามถึงการปฏิบัติ อ่ะ เธอทำอะไรมาบ้าง เขาบอกได้เขาบอกวิธีการปฏิบัติของเขาได้แปลว่าเขารู้เฉยๆ โอเคนะฮะ ท่านต้องถามให้เห็นการปฏิบัติคือต้องให้เขาเล่ากระบวนการเล่าขั้นตอนต่างๆนะครับ อย่างชัดเจนเห็นภาพ นะครับ นั่นน่ะเป็นวิธีการหนึ่ง นะครับที่จะดูทักษะของเขาได้แต่ไม่ชัวร์ เพราะคนบางคน เล่าได้แต่ทำไม่เป็นก็มี คนบางคนเล่าขั้นตอนเล่าวิธีการปฏิบัติได้แต่ไม่เคยทำหรือทำไม่เป็นทำไม่คล่องแคล่วก็มี นะครับ ดังนั้นเนี่ยถามการปฏิบัติได้ไม่มีปัญหาแต่มันจะไม่ชัวร์นะ มันไม่เหมือนกับการทดสอบการปฏิบัติ เลย อ่ะมา เรามา ทดสอบปฏิบัติอ่ะทำอันนี้ให้พี่ดูหน่อยเนี่ยมันต้องถึงระดับนี้เลยถึงแปลว่าการทดสอบทักษะ ทำให้พี่ดูหน่อย หรือ ถ้าเราจะไม่วัดกันเป็นทางการไม่ประเมินผลทักษะของน้องเป็นทางการ เราก็ ไปแอบดู แต่บอกน้องให้รู้สักหน่อยหนึ่ง นะครับว่าเราจะไปสังเกตการเขาเรียกสังเกตการ นะครับเราจะไปสังเกตการดู นะครับ บอกอ่ะเดี๋ยวพี่จะทดสอบทักษะเธอนะในระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จะสังเกตการปิดบัญชีรายได้ของเธอ ว่าเป็นไปตามขั้นตอนที่บริษัทกำหนดไว้หรือไม่ นะครับ เนี่ยคือการทดสอบทักษะ ดังนั้น เดี๋ยวท่านจะได้ไปเรียนรู้ในช่วงบ่ายว่าวิธีการที่จะทดสอบทักษะมีวิธีการอะไรบ้าง นะครับและแนะนำให้ทำอย่างไร นะครับ วิธีการที่แย่ที่สุดเลยก็คือ นั่งนึกว่าน้องมันทำได้ประมาณนี้อ่ะให้ระดับ3ไปเลยให้ระดับ4ไปเลยก็แล้วกันนี่คือวิธีการที่แย่ที่สุด ครับวิธีการที่ควรทำที่สุดเลยเนี่ยก็คือไปทดสอบเขาหรือไปสังเกตการเขา ว่าเขาทำแบบนั้นได้จริงๆหรือไม่แปลว่า ในการทดสอบท่านควรต้องมี checklist ในการทดสอบทักษะของน้องๆพนักงานอันนี้คิดต่อไปด้วยนะ คิดต่อไปเลยว่าถ้าท่านทำทักษะที่เป็น skill matrix กันจริงๆจังเนี่ยมันต้องมีระบบการทดสอบ และวิธีการทดสอบที่ได้ผลดีเนี่ยก็คือการทดสอบจากหน่วยกลาง ไม่ใช่เรา แต่เราก็มีบุคลากรแค่นี้เราจะเอาหน่วยกลางหรือให้ HR มานั่งทดสอบทักษะของพนักงานเนี่ยจริงอยู่มันได้ผลดีแต่มันไม่สะดวกก็ให้หัวหน้าทดสอบ หัวหน้าก็ต้องเที่ยงธรรมนะ คือทดสอบจริงๆจังๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคำแนะนำต่อไปว่าจะทำยังไงดีนี่คือทักษะนะเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราคุยเรื่องของ skill matrix เรากำลังคุยเรื่องทักษะนะ เรากำลังคุยเรื่องทักษะนี่อันนี้นะ แต่ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ท่านทำสมรรถนะ หรือท่านทำเรื่อง competency นะ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ท่านทำเรื่อง competency องค์กรเขาจะไปทำอันนี้ด้วยฮะ คุณลักษณะเชิงพฤติกรรม หรือว่าพฤติกรรมการทำงาน ภาษาอังกฤษเรียกว่า attribute สมัยนี้นิยมเรียกว่า work behavior นะครับ มันเป็นยังไงเหรอ มันเป็นยังไงเหรอ มันเป็นอย่างนี้ครับ เล่าให้ฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปพักเบรกนะ พนักงานขับรถ ลองนึกตามดูนะ พนักงานขับรถ มีความคล่องแคล่วชำนาญในการขับรถ ขับรถพาท่านถึงที่หมายได้ตรงเวลา แบบนี้เรียกว่ามีทักษะ ถูกหรือไม่ถูก ถูกต้องใช่ไหมครับ แบบนี้เรียกว่ามีทักษะ แต่ถ้าพนักงานขับรถ พอท่านขึ้นรถไปแล้วปุ๊บ มันชวนท่านคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ขโมงโจงเฉง หรือหน้าบูดยังกะโกรธใครมา10 ชาตินั้นนะ กิริยามารยาทก็ไม่เรียบร้อย เข้าขั้นกักขระเลยอ่ะ แบบนี้เรียกว่าพฤติกรรมการทำงาน โอเคนะครับ พฤติกรรมการทำงานแบบนี้เรียกว่าอะไร เรียกว่าไม่มี service mind เรียกว่าไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น โอเคนะครับ อันนี้แหละครับ เรียกว่า attribute หรือพฤติกรรมการทำงาน service mind ก็ดี มนุษยสัมพันธ์ก็ดี ความละเอียดรอบคอบก็ดี ความช่างสังเกตก็ดีอย่างเงี้ยจึงเป็นเรื่องของพฤติกรรมการทำงาน พฤติกรรมการทำงานเป็นเรื่องของการปฏิบัติของคนใดคนหนึ่งที่ไปตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกนะครับ เขาเจอเรื่องใดมากระทบตัวเขาก็ตอบสนองออกไป แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความคล่องแคล่ว แต่เป็นความคิดของเขาแล้วเขาตอบสนอง โอเคนะครับ ท่านขึ้นรถแท็กซี่ สมมติท่านขึ้นรถแท็กซี่ บอกได้เลยว่าคนขับแท็กซี่อ่ะไม่ว่าจะในกทมหรือต่างจังหวัดมีทักษะในการขับรถทั้งนั้น แต่สิ่งที่มันมีแตกต่างกัน และจะทำให้ท่านพึงพอใจหรือไม่ ก็คือ Service Mind นะครับ Service Mind เป็นยังไง มันจะเห็นได้จากการแสดงออก แต่จะมี Service Mind หรือไม่อยู่ที่เขาคิด จะให้บริการท่านยังไง ท่านเคยเห็นตัวอย่างของพนักงานขับรถแท็กซี่ที่ไม่ service คนขับรถแท็กซี่ที่ไม่ service mind ใช่ไหม คือเราถือของกระเตงกระเตงอ่ะ แทนที่มันจะมาช่วยเราขนขึ้นรถแท็กซี่มันไม่ มันเปิดฝาประตูหลัง ฝากระโปรงหลังและให้เราขนของขึ้นรถเอง มันก็นั่งรอบนแท็กซี่เฉยๆ แบบเนี้ยเรียกว่าแท็กซี่ไม่มี service mind แต่มันมีทักษะในการขับรถพาไปถึงปลายทางไหมมี อย่างน้อยที่สุดทักษะนั้นถูกทดสอบด้วยการทำใบขับขี่จริงไม่จริง อย่างน้อยนะ ทักษะนั้นถูกทดสอบโดยการทำใบขับขี่มันมีคำใบขับขี่แปลว่ามันมีทักษะเพราะถูกทดสอบมาแล้วมันมีความรู้ผ่านเกณฑ์ตามที่กรมการขนส่งทางบกมา แต่ กรมการขนส่งทางบกไม่เคยสอบ service mind คนขับแท็กซี่เลยให้ตายเถอะ ส่วนที่สำคัญจริงๆเนี่ย นะครับคือ service mind คือความรู้สึก นะครับในการให้บริการที่มันเหมาะสมสอดคล้องกับผู้โดยสาร จริงไม่จริงครับ ดังนั้นทำ competency เนี่ยหรือว่าทำสมรรถนะ จะครอบคลุมกว่า เพราะอะไรฮะเพราะ skill matrix เนี่ย ทำแค่ skill ซึ่งมี skill ต้องมี knowledge หรือมีความรู้ตามมาแต่ทำ competency เนี่ยทำทั้ง knowledge ทำทั้ง skill แล้วทำทั้ง attribute หรือคุณลักษณะไปเลย